มาอัปเดตแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย AIS ระบบเติมเงินหรือ AIS One Two Call กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นรอบของระหว่างวันที่ แปด ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับแพ็กเกจของคุณผู้ชมที่ต้องการจะเปิดเบอร์ใหม่ หรือลูกค้าที่ต้องการจะย้ายค่ายเบอร์เดิมมาเป็น AIS เติมเงินหรือ AIS One Two Call นะครับ แล้วก็ลูกค้าที่เป็น AIS เบอร์เดิมเบอร์เก่านะครับ ก็ต้องใช้วิธีการแกล้งย้ายค่ายกดดอกจันหนึ่งห้าหนึ่งดอกจันเลขบัตรประชาชน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกหลังจากนั้นรอ เอส เอ็ม เอส สิบ นาทีนะครับ แล้วก็โทรไปที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า สาม หก สาม เพื่อที่จะบอกกับพนักงานให้เขาสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตให้กับเรานั่นคือเบอร์เดิมเบอร์เก่าของ AIS One Two Call นะครับ ทีนี้มาดูรายละเอียดของเรากันก่อนครับ ลูกค้าที่เป็นเบอร์ใหม่ นะครับเบอร์ใหม่นี้เป็นใหม่ไม่เกิน เจ็ด วันนะครับ ถ้าเกิดว่าเกิน เจ็ด วันไปแล้วกดสมัครแพ็กเกจไม่ได้ ลูกค้าที่ย้ายค่ายมาเป็น AIS ระบบเติมเงินก็เหมือนกัน จะต้องไม่เกิน เจ็ด วันนะครับ หลังจากที่เครือข่าย AIS ขึ้นเนี่ยต้องรีบดำเนินการกดสมัครภายใน เจ็ด วัน ถ้าเกิน เจ็ด วันไปแล้วก็กดสมัครไม่ได้นะครับ ซิมที่ซื้อใหม่เป็นซิมตัวไหนก็ได้ครับ ยกเว้นซิม ทู Fly สมัครไม่ได้นะครับซิม ทู Fly สมัครไม่ได้ อ่าซิมที่สมัครได้ก็เป็นซิมเดอะวันซิมซีดซิมพม่าซิมกัมพูชาซิมซูเปอร์โซเชียลซิมอ่าดิสนีย์ฮอสตาร์ซิมอื่นๆอีกมากมายนะครับที่สามารถสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นได้ยกเว้นซิม ทู Fly สมัครไม่ได้นะครับซิม ทู Fly สมัครไม่ได้ ทีนี้รายละเอียดนะครับมีการเปลี่ยนแปลง เงื่อนไข ของการโทรฟรีนิดนึงตัว สิบห้า เมกนะครับแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายแต่ สี่ เมกแถมโทรฟรีเฉพาะเบอร์ AIS อย่างเดียว นะครับ สิบห้า เมกแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายแต่ สี่ เมกแถมโทรฟรี AIS อย่างเดียวนะครับรหัสในการกดสมัครทีนี้ตัว สิบห้า เมกะบิต per sec อ่าสองร้อย บาทนาน สามสิบ วันนะครับรวมภาษีแล้วแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายโทรฟรีทุกเครือข่ายนี้ก็คือโทรฟรีครั้งหนึ่งไม่เกิน สิบห้า นาทีวางสายแล้วโทรใหม่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับถ้าเป็นส่วนที่เกินนาทีละ หนึ่ง บาทของการคิดส่วนที่เกิน สิบห้า นาทีนะครับ ส่วนการโทรฟรีในเครือข่าย AIS ก็โทรฟรีครั้งหนึ่งไม่เกิน สิบห้า นาทีเหมือนกันถ้าเกิดว่าโทรเกินนะครับก็จะกินเงินเหมือนกันนาทีละหนึ่งบาทหรือโทรนอกเครือข่ายก็กินเงินนาทีละหนึ่งบาทเหมือนกันนะครับ ต่ออายุอัตโนมัตินานหกเดือนนะครับนานหกเดือนนานหกรอบเงื่อนไขอื่นๆเป็นไปตามที่ AIS กำหนดนะครับนี่คือระยะเวลาของเงื่อนไขทีนี้มาดูรหัสในการกดสมัครครับ มาถึงรหัสนะครับ สิบห้า เมกะบิต per sec สองร้อย บาทนาน สามสิบ วันแถมโทรฟรีทุกเครือข่าย กดสมัครดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าหนึ่งหกศูนย์ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับกดรหัสให้หมดทุกตัวถ้าขาดตัวใดตัวหนึ่งไปเนี่ยมันสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นไม่ได้นะครับ ต่อมา สี่ เมกะบิต per sec แถมโทรฟรีเฉพาะ AIS อย่างเดียวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตลอด สามสิบ วันราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทรวมภาษีแล้ว กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าหนึ่งสามศูนย์ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับรอรับข้อความยืนยันเริ่มใช้เหมาเหมาก็สามารถที่จะใช้งานแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตกันได้เลยนะครับ ทีนี้มาดูรายละเอียดของคุณผู้ชมที่เป็นเบอร์เก่าเบอร์เดิมของ AIS กันก่อนนะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมเนี่ยเราจะต้องกดแกล้งย้ายค่ายดอกจันหนึ่งห้าหนึ่งดอกจันเลขบัตรประชาชนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกหลังจากนั้นรอรับข้อความเพื่อที่จะตรวจสอบข้อมูลก่อนนะครับทาง AIS เขาจะตรวจสอบข้อมูลก่อนประมาณสิบนาทีแล้วเขาจะส่งข้อความมาให้เรานะครับว่าถ้าเราได้ข้อความที่บอกว่า รหัสในการย้ายค่ายของคุณคือตึ๊ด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 อันนี้คือสามารถที่จะโทรไปที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า สาม หก สาม ได้เลยแล้วบอกกับเจ้าพนักงานบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าต้องการที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวไหนตัวไหนตัวไหนช่วยทำให้เราหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ารอข้อความสิบนาทีแล้วข้อความมันส่งมาบอกว่า หมายเลขบัตรประชาชนไม่ถูกต้องชื่อนามสกุลไม่ถูกต้องอันเนี้ยหมายความว่า ซิมของคุณผู้ชมกับข้อมูลบัตรประชาชนที่คุณผู้ชมกดแกล้งย้ายค่ายเนี่ยมันไม่ตรงกันถ้าคุณผู้ชมเป็นเจ้าของเบอร์คุณผู้ชมต้องไปติดต่อที่ช็อปของ AIS นะครับหรือ AIS Buddy เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงข้อมูล การลงทะเบียนซิมให้เป็นของคุณผู้ชมเองนะครับ เพื่ออัปเดตข้อมูลการลงทะเบียนซิมให้มันเป็นปัจจุบันนะครับแล้วถึงจะค่อยมา กดรหัสดอกจันหนึ่งห้าหนึ่งดอกจันเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วถูกออกอีกครั้งหนึ่งโดยเว้นระยะไปสักประมาณสามวันนะครับหลังจากที่เราปรับปรุงข้อมูลให้เสร็จเรียบร้อยนะครับปรับปรุงข้อมูลการลงทะเบียนซิมให้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเว้นไปสักประมาณสามวันแล้วค่อยมากดรหัสใหม่นะครับแล้วก็รอข้อความสิบนาทีเมื่อครบสิบนาทีข้อความก็จะมาบอกเราว่า รหัสในการย้ายค่ายของเราคืออ่านี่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 อันเนี้ยเราถึงจะโทรมาที่เบอร์ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า สาม หก สาม หลังจากนั้นก็ทำทำทำตาม ที่ระบบตอบรับได้บอกไว้นะครับก็คือย้ายไปค่ายของเครือข่ายอื่นก็คือกดสอง แล้วก็ลูกค้าบุคคลธรรมดากดหนึ่งนะครับแล้วก็ตรวจสอบผลการย้ายค่ายกดสามนะครับแล้วหลังจากนั้นก็รอคุยกับเจ้าพนักงานรอคุยกับเจ้าหน้าที่นะครับแล้วให้เจ้าหน้าที่นั้นสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นให้กับเรานะครับนี่คือในช่วงระยะเวลาของ แปด ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับเครือข่าย AIS One Two Call หรือ AIS ระบบเติมเงินที่มีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลใหม่ณตอนนี้นะครับ ส่วน สี่ เมกแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายนั้น คุณผู้ชมสามารถที่จะสมัครได้เฉพาะ สิบ จังหวัดนะครับ สิบ จังหวัดที่สามารถสมัครได้ของ AIS ในระบบเติมเงินนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ สิบ จังหวัดนะครับ สิบ จังหวัดก็มีพิษณุโลก สุโขทัย พิจิตร สมุทรปราการ แม่ฮ่องสอน ปทุมธานี ลำพูน กรุงเทพมหานคร เพชรบูรณ์ และนนทบุรี ซึ่ง สี่ เมก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แถมโทรฟรีทุกเครือข่าย รหัสเดิมก็คือดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเก้าหนึ่งสองศูนย์ ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ สี่เหลี่ยมโทรออกนั้นกดสมัครได้เฉพาะ สิบ จังหวัดข้างต้นที่บอกไปนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ สี่ เมกะบิต per sec หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนาน สามสิบ วัน แถมโทรฟรีทุกเครือข่าย ดอกกดสมัครดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเก้าหนึ่งสองศูนย์ ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ สี่เหลี่ยมโทรออกนั้น กดสมัครได้เฉพาะ สิบ จังหวัดนะครับ สิบ จังหวัดที่ว่าได้แก่พิษณุโลก สุโขทัย พิจิตร สมุทรปราการ แม่ฮ่องสอน ปทุมธานี ลำพูน กรุงเทพมหานคร เพชรบูรณ์ และนนทบุรีนะครับ นั่นคือในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมกันอยู่ในตอนนี้นะครับ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ ที่ AIS Call Center ก็ได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือคุณผู้ชมที่เป็นเบอร์เก่าทุกๆเบอร์ เบอร์เก่าทุกๆเบอร์สามารถที่จะกดรหัสสมัครได้เลยแต่ราคาจะสูงนิดนึง เป็นเน็ตอย่างเดียวนะครับ ไม่มีโทรฟรี ถ้าโทรฟรีก็โทรฟรี AIS นิดนึงทำนองนี้นะครับ หรือติดต่อสอบถามเพิ่มเติมที่ร้านสรวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลทุกสาขา สาขามะนังโทร ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด หรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ S A R A W U T C O M P U T E R สราวุธคอมพิวเตอร์นะครับ นี่คืออ่า ที่คุณผู้ชมสามารถที่จะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ อันนี้คือในส่วนของอาระยะเวลา แปด ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ กับแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตที่มีการปรับปรุงข้อมูลเปลี่ยนแปลงข้อมูลใหม่ณตอนนี้ครับ และเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ